เท้ารก กัดให้เหยื่อตกนะครับ เหยื่อลก กระเท้ารก ไม่ต้องส่งมันจะลงลึก นะฮะ ลงลึกจริงๆด้วยอ่ะ กระเท้ารก ครับ เอกเขาบอกอยู่ว่าไม่ต้องส่งฮะมันจะลงลึก อย่างกระเท้ารกฮะเนี่ยผมก็ ลองมาหัดตีแบบเลาะๆข้างๆนะกะว่า ปลาอาจจะอยู่ชายข้าง แล้วยังว่าฮะปลาอยู่ชายข้างฮะ กระเท้ารก ไม่ต้องส่ง จะลงลึก นี่ฮะรถละวิทย์ได้เลยฮะกระเท้ารกนะฮะ กับปลาช่อน ตัวนี้ก็ใส่สวยดีฮะ ก็โอเคครับกระเท้ารกฮะขนาดเหยื่อ 3.7 เซนติเมตรฮะน้ำหนัก 6.5 กรัมฮะใบก็เป็นตรงกับเฟืองดัดปลาย45 องศาให้มันดีดน้ำฮะเพิ่ม action ของเหยื่อฮะ กระเท้ารกบายเอกกระเท้ารกเยี่ยมเลย